บูงโกโก้ Go plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแนวคิดใหม่ที่มาในรูปแบบของโกโก้ Go ผงชงดื่มผสานคุณค่าจากสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง36ชนิดเข้มข้นด้วยดาร์โกโก้แท้ให้คุณดื่มด่ำกับความหอมหวานละมุนแบบไม่มีน้ำตาลโดดเด่นด้วยสารสกัดเพื่อสุขภาพฟีนูล t ที่สามารถคว้ารางวัล Finalist n u t r a Ingredients USA Awards มีโปรตีนและใยอาหารสูงช่วยลดความอยากอาหารและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดพร้อมสารสกัดสำคัญอย่างแอลฟินินอะลานินที่ช่วยในการสร้างฮอร์โมนโคลิสซิสโตไคนินทำให้มีการย่อยอาหารช้าลงและนั่นทำให้สมองของเรารู้สึกอิ่มนานยิ่งขึ้นเทรนดใหม่แห่งการดูแลรูปร่างและสุขภาพตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักบูมโกโก้พลัสดาร์โกโก้เข้มข้น รสชาติดีไม่มีน้ำตาล